สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆนะตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO นะครับเป็นรุ่น SK 135 SRD -5 นะครับลูกค้าครับเป็น-5นะหรือว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวรถที่ขายที่ศูนย์อารยะบ้านเราแบบเทียบง่ายๆเนี่ยนะฮะลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK 140-11 นั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลเดิมๆ original นะฮะจากญี่ปุ่นเดิมๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นสเปครถโกเบที่เป็นไซส์นี้นะครับถ้าเกิดเป็นสเปคเดิมๆจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เป็นรหัส 135 นะครับจะไม่มี 140 นะถ้าตัว 140 เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตที่ศูนย์อาริยะบ้านเราเท่านั้นนะครับไม่ใช่ original นะ original เนี่ยจะเป็น SK 135 SR นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวสเปคหัวคีบนะฮะหรือว่าปากคีบไม้แบบนี้นะฮะจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่นะฮะหัวคีบนะเป็นสเปคหัวคีบแล้วก็เป็นสเปคหัวคีบจากญี่ปุ่นด้วยนะครับแน่นอนความเหนียวความทนทานเนี่ยแน่นอนนะแข็งแรงแล้วก็ทนทานแน่นอนนะเนี่ยนะฮะพวกรอยร้าวรอยดามตามหัวคีบตามปากคีบของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับถือว่ามาสวยมากและก็ที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยก็มีลายแยกนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะนี่นะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายอะไรเพิ่มแล้วนะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยถ้าเกิดเป็นสเปคแบบเปล่าๆไม่มีลายแยกนะครับลูกค้าต้องเสียเงินเพิ่มประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับสำหรับลายแยกนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าของเขาก็จะมีตัวตะแกรงนะครับกันพวกเศษวัสดุเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะถือว่าสวยมากนะครับเนี่ยลูกค้าลองดูช่วงล่างนะครับสวยนะฮะกริบเลยนะฮะนี่นะครับเหมือนรถใหม่นะฮะตีง่ายๆเลยนะครับ นี่กริบมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวสเปคใบ track ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น track เหล็กนะครับลูกค้าครับแต่ว่ามีหุ้มเกียร์ยางนะครับมาให้เรียบร้อยเลยนะเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเกียร์ยางนะครับก็มีติดหุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่าไม่ได้ใช้พวกเกียร์ยางนะเอาไปแบบลุยงานดินลุยงานเละๆธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถยิงน็อตนะครับตัวนี้เนี่ยออกได้เลยแล้วก็เอาเกียร์ยางตัวนี้นะครับออกไปนะครับแล้วก็จะ track เหล็กธรรมดาแบบนี้แล้วนะครับก็จะสามารถใช้งานได้2งานเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานดินที่เป็น track เหล็กธรรมดาหรือว่างานที่เป็นแบบใช้งานบนพื้นยางนะครับพื้นถนนเนี่ยก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดใช้แบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ทิ้งร่องรอยความเสียหายของตัวใบ track ของเขาไว้นั่นเองนะครับนี่สวยมากนะคันนี้นะครับ SK 135 SRD นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพภายในกันนิดหนึ่งนะครับชึบ นี่นะฮะเดี๋ยวปีนขึ้นไปให้ดูนะครับ นะฮะเบาะเบิดนะครับมาสวยหมดนะครับแล้วก็พวกหน้าจอแสดงผลของเขาเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหน้าจอสีหมดแล้วนะลูกค้าครับปิดไฟก่อนนะครับนี่เป็นหน้าจอสีแบบนี้และกล้องลงกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ safety แน่นอนนะฮะจ๋าๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ระบบเบื้องต้นกันบ้างนะครับ เอา safety ลงก่อนชิปลองตัวเดินก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะนิ่มนะครับ เดินหน้านะครับบิดขวานะครับ ปีกซ้ายนะครับ ก็สู้แรงดีมากๆนะสำหรับตัวเดินของเขานะครับแน่นอนตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับลูกค้าครับพวกแรงปั๊มแรงตัวเดินอะไรพวกนี้ไม่ต้องไป test เยอะนะครับแรงนี่เหลือๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะกดตัวลอยก็นิ่มๆนะฮะชิวๆสบายๆนะครับแล้วก็พวกไฮดรอลิกของเขาระบบไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะครับมาครบหมดนะปากคีบนะฮะหุบเข้าหุบออกได้ปกตินะครับนี่นะฮะ นิ่มนะครับแล้วก็พวกการกางเข้ากางออกนะครับสวิงไปมาซ้ายขวาของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบปกติหมดนะตัวนี้ก็ระบบไฮดรอลิกครบนะครับเอาไปเนี่ยสามารถเอาไปลุยงานได้เลยนะครับ นะฮะ นุ่มนิ่มนะฮะขับง่ายมากนะครับ control นี่แบบว่าไม้เขาเรียกว่าไงนะทำงานแบบไวตามมือตามไม้มากๆตามไม้ตามมือมากๆนะครับนี่นะฮะด้านข้างก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการลอง test เบื้องต้นของเขานะปั๊มแรงตัวเดินแรงนะครับตัวนี้นะครับชิปไปกันต่อนะครับ นี่นะฮะภายในสวย นี่นะครับ SK135 นะครับก็จะตีตาด้านข้างบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเนียบมากนะครับ สวยมากนะบอกเลยนะครับ นะฮะนางฟ้านะครับสภาพภายในกริปนะฮะและก็แน่นอนตัวนี้ตามสไตล์รถของโกเบเลยนะครับเขาจะมีตัวตะแกรงนะครับกันเศษฝุ่นเศษวัสดุนะครับไม่ให้ตัวเศษฝุ่นเศษวัสดุเนี่ยเข้าไปอุดตันหม้อน้ำเนี่ยก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะแล้วก็ในส่วนของพวกเพิ่มเติมนะครับพวกกรองอากาศพวกหม้อแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลาเปิดสวิตช์เวลาเปิดทำความสะอาดก่อนการใช้งานตอนเช้าเนี่ยก็สามารถเปิดฝั่งนี้ฝั่งเดียวได้เลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะ สวยนะคันนี้นะครับอันนี้กล้องหลังที่ชี้ไปด้านบนนะครับนี่คลิปนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพปั๊มกันหน่อยนะครับชึบนี่นะฮะ สวยมากนะครับสวยมากนะบอกเลยนะครับ นี่ คลิปนะครับสภาพปั๊มเนี่ยสวยสวยสุดๆเลยนะครับแล้วก็พวกสายนะฮะไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยรั่วซึมเลยนะครับแต่ว่ารอย remark เดิมๆของเขาเนี่ยจากโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะลูกค้าครับนี่นะฮะภายในนะครับสวยหมดนะ นี่ โอ้คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าใช้คำว่าสวยเนี่ยได้เปลืองมากๆเลยนะส่วนนี้นะครับโอ้โหงามจัดนะครับถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถรุ่นใหม่ๆนะฮะเน้นความสภาพสวยๆสดๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมบอกเลยนะนี่นะฮะแพร control โอ้โหนี่ดูกันลองดูรอยดีมานะครับน็อตนี่แบบว่าเงินเงาเงาหมดเลยนะตัวนี้นะครับ แห้งกริกนะบอกเลยนะครับ นี่นะครับสวยนะครับแห้งหมดทั้งคันนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะเป็นรถที่ใหม่มากๆแล้วนะครับเขาจะมีตัวสลับ ball control ตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะเพื่อในกรณีที่แบบว่าหน้างานของเราเนี่ยมีคนขับหลายคนและบางทีเนี่ยแต่ละคนก็ถนัดการขับที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถมาสลับ ball control ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control เนี่ยเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับถ้าเกิดไปนั่งไล่สายเนี่ยกินเวลาหลายชั่วโมงเลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับสลับวาล์วตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเป็นข้อดีสำหรับรุ่นใหม่นะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับชึบนี่สภาพหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะลูกค้าครับ สวยมากแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ตามสไตล์เครื่องยนต์นะฮะของรถขุด 12 ตันเลยเขาก็ใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4JJ1 นะครับ4JJ1 นะแน่นอนพวกอารมณ์อะไรนะฮะพวกกองเกิงอะไรของเขาเนี่ยสามารถหาได้ง่าย แล้วก็มีราคาที่ย่อมเยาแน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์สูบพวกนี้เนี่ยเราสามารถซื้อกล่องของเขานะครับเทียบตามอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าด้วยความที่เขาเป็นปีใหม่แล้วก็เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะฮะเสียงเครื่องของเขาเนี่ยจะทำงานได้แบบว่าแน่นแล้วก็เงียบดีมากๆเลยนะครับอันนี้เปิดฝาเครื่องแล้วก็อยู่ใกล้เครื่องมากนะแต่ว่าก็ยังแบบพูดไมค์แบบเข้าไมค์แบบชัดๆพูดฟังชัดรู้เรื่องอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากนะโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่ฮะโหบอกได้เลยว่ากริปนะฮะจุดตีเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องสวยนะแล้วก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะตัวนี้นะครับกริปเลยนะฮะด้านลงด้านหลังสวยหมดนะโคนบูมนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOBELCO SK 135 SRD-5 คันนี้นะครับนี่นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็สภาพเนี่ยก็ตามรุ่นเลยนะครับมาสวยมากนะฮะสภาพนางฟ้าเลยถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการรถรุ่นใหม่สภาพสวยๆเนียบๆนะครับตัวนี้เนี่ยเอาไปเนี่ยจบแน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นะกับเจ้าตัว KOBELCO SK135 SRD นะฮะ-5 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยตรงนี้นะครับตามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่แค่รับได้ไปเท่านั้นนะครับไม่แพงนะตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆได้สภาพนี้ไปเนี่ยจบสุดๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ